นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยมีควันด้วยนะ เฮ้ย โอ้โหเอาไปคุณสวัสดีครับ
ยังตังไม่เสร็จเลย
อ๋อยังตังไม่เสร็จเลยอ่าจัดจัดสวัสดีครับอ้าว น้องเคมไปไหนอ่ะน้องเคม
มาเร็ว
น้องเคมสวัสดีค่ะ
เร็ว
น้องเคมสวัสดีค่ะอ่าพี่คนเหลียกแล้วเอาเบอร์ นี่ครับ นี่วันนี้
น้องเคเป็นล่างไหม
พี่คุณเขาได้รถไฟมาไหมครับนี่เพิ่งซื้อมาเลยนี่ นี่เดี๋ยวพี่คุณเขาจะแกะให้แล้วนะว่ามีอะไรมั่งเอาแกะเลย
มา นี่เราไฟอยู่นี่
ให้แม่แกะให้ก็ได้
เฮ้ยแค่ไปเอามากมามา
อ้าว
เราแค่แขกกันเลย
เออ
แม่แม่ แม่ต่อทางตรงให้หน่อยนะ
อันนี้ เป็น
ที่ผมต่อรถไฟ เข็มเล่นเราเข็มเล่นเราไม้ไป
แม่
ขอต่อ
แม่เขาเป็นมนุษย์ทักอีกแล้วเลยเขาแกะกับมืออีกแล้ว นี่ครับ นี่รถไฟ
นี่
อันนี้อะไรน้อง โอ้
ว้าย
ถึงดีๆ
ว้ายว้าย
โอ้ นี่โอ้โหรถไฟคันใหญ่อะ
นี่นี่ดึงอีกดึงอีกยังไม่หมด
โหยังมีอีกเยอะเนาะรถไฟ
ดึงดึง
เฮ้ย
โอ้นี่
เคมาต่อกันก่อนมาต่อกันก่อน
โอ้นี่มีรางสลับด้วยอ่ะ นั่นไงนั่นไงหัวรถจักรมาแล้วนี่หัวรถจักร
อ้าวอ้าว
นี่ เออ เอาไงน้อง
เคต่อเร็ว
เอาเอาไงน้อง เอาพี่คุณต่อให้พี่คุณต่อก่อนนี่เห็นมันมีติเกียวด้วย เออ อะไรอ่ะอ๋อนี่รถไฟเหรอ เอาไปตอนไหนอ่ะ ของใครอ่ะ
เทียบมามา
เออให้คุณให้คุณก่อนให้ไปคุณก่อน โอ้ดูดิ นี่มีตีเกียวแล้วไม่ต้องติดเทปแล้ว <laughs> อ่า
นี่
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ไอ้บิง
ไอ้วิงอะไรไม่ใช่ล่าง โอ้มีล่างสลับด้วยนี่คุณนี่
เฮ้ยรับ
คุณนี่แหละนะ ใช่ไหมอ้าวทำไงนี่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 คุณเลยนะเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างนี่ ปึ้ง
แค่ไปว่าจะโค้งแล้วนะ
เออเข้าถาเลยอ่ะ
นะเอ๊ะอย่าทำกันรถไฟเห็นไหม
เออ
ไม่พังเลย
เออเรื่องแค่นี้เม้นต้องตามมาขี้กันเลย
ไปออกเร็ว
อ่าเอาต่อต่อนี่นี่ครับ อ้าว
คันนี้มันต้องใช้ทางก่อนไม่ใช่เหรอ
เออในสายทานตรงไหนอ่ะ อ่านี่แหละน้องเข้มครับแหละน้องเข้มต่อ น้องเข้มต่อไปไหน อ่า
ไม่ไหล
นี่ นี่ครับ เดี๋ยวแต่น้องต่อก่อนที่
ลำโพงมันอยู่ทางนี้ลำโพง
อ๋อไหนไหนไหน
นี่ไง
เห็นเขาว่านี่มันมีควันด้วยนะ รถไฟคันเนี้ย เออมันมีควันออกรถขั้วรถจักรด้วยนะ
ไฟ
ฮะ เออร่างรถไฟนี่ไงนี่แม่เริ่มต่อแล้วครับ นี่มันเริ่มจะวงเป็นวงกลมแล้วครับ <laughs> ตกตกลงแม่ต่อเป็นวงกลมหรือแม่ทำอะไรครับ ฮะ
อะ ไม่จ่อยไหน
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวอย่างนี่ไงแม่ นี่นี่ตัวอย่างนี่ไงเห็นยัง นี่มันมีลายแบบนี้ตอนนี้แม่กำลังต่อแบบนี้อยู่ไง
ไม่อยู่
นี่
แต่
เออ
ไม่ตอบเป็นวงกลมตอนไหน
แม่จอดตรงนี้
อันนี้อะไร
อ่าครับตอนนี้ รางรถไฟเราต่อเส้นแล้วนี่เราทำแค่เป็นวงกลมเฉยๆ พร้อมยังพี่คุณ มากดดิ ไม่เอา อ่าพี่คุณไม่กล้าเปิดครับเดี๋ยวพอเปิดเองนี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยมีควันด้วยนะ
แม่ฟัน
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเลยที่มีควันด้วยนี่ เห็นไหมครับมีควันด้วย
เออมีควันด้วยพี่ขุน
เฮ้ยมีควันมีไฟด้วย อ่า
เออมีควันจริงเหรอ
อ่า นี่ไงควันออกแล้วควันออกแล้ว นี่เห็นควันไหมครับ อ้าว
ล้างลูกล้างลูก
นะหน่อย
นี่ครับดูเจ้าของรถไฟครับไปยืนลบแล้วนี่ตอนนี้เราได้ขยายร่างไหมครับนี่
ใจ
จากแหลกเดียว เป็นร่างวงกลมครับนี่มีร่างเหล็กแปด
นี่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 อ่ะ
เอามาแล้วนะพร้อมยัง นับ เฮ้ยพอแล้วทราบกับพ่อไปนี่เดี๋ยวดูรถไฟเลี้ยวนะ
นู่นฟันออกเร็ว
เออควันออกใช่ไหม
นู่นไง
เออ เออ
นี่
อ่า เอออ่าเมื่อดนตรีมีเสียงไหม
แหลกกันสักรอบนะครับดูดิว่ารถไฟจะยังไง เดี๋ยวลง ได้ ได้เพราะว่าระยะห่างเท่ากันเลยไงเอาไม่ได้ไม่ได้ อืม มาแล้วครับนี่ เข้มเพ่นผานอ่ะหนุ่ยโน่แหล่เจ้าแหล่ตัวเจ้าของครับ เผื่ออะไรอ่ะพี่คุณ เอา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 เออไปยืนด้วยกัน นี่มีควันนะครับนี่ควันเห็นไหมครับ นี่ ไม่รู้ควันของรถไฟหรือว่าควันไม้ท่านครับ
ไม่ใช่กันไหมอ่ะ
ฮะ เห็นฟันไม้นะฟรีชัดฟันนี้ฟันอยู่ในปากไง ฟันปะ เฮ้ยเฮ้ยน้องเข้มเฮ้ยน้องเข้มไปไหนเฮ้ยน้องเข้มไปไหนรถไฟชนแล้วรถไฟชนแล้ว
นี่ควันมันออกใหญ่เลยพี่โก้
เออเหลือเม่นไม้แล้วครับ
ไม่เห็นแม่
ฮะ น่าจะเป็นถ่านเด้อเนี่ย ถ่านของมันนั่นแหละ อ่า ไหนน้องเข้มครับ ไปทำอะไรเข้มเอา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  นี่ เอาไงต่อ ฮะ คลิปนี้จบแค่นี้ไหม ฮะคลิปนี้จบแค่นี้หรือเล่นต่อ
จ๋า
เราวิ่งไปไหนเรา
จ๋า อย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอะไร
ทำเรื่องเปิดเลย
เปิดอะไร
เปิดไฟดิ
คุณต้องมาเปิดเอง มาเปิดเอง
ไอ้บ้าบ้า
เออ <laughs> อ่ารถไฟไปอีกแล้วอ่ะ อ่า ถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันนะ ให้รถไฟมันวิ่งไปถึงถีก่อนอ่าอย่างงั้นคลิปเล่นรถไฟจบแค่นี้นะโอเคสวัสดีค่ะ ค่ะคุณสวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มด้วยนะครับ จะได้มีคลิปลงกันเลย ไปแล้วไปคุณลบไปแหละอ่า